สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง zodfrag gamer เกินครับ ตอนนี้อยู่เกม Driving School 2017 ครับ โอเคเรากันต่อจาก part ที่แล้วอันนี้เป็น ด่านเลือกเซฟซะแล้ว โอเค Los Angeles Level 5 โอเค เลือก Exam เอง You can disable the ESP in setting โอเค เปิดไฟ เลี้ยวขวา ถูกไหม ถูกแล้ว อันนี้เอาเรากระตุกกระตุกมาครับ ปกติจะแชร์คันแดงตลอดไงแต่คนดูเบื่อกันแล้ว เลยเป็นกันบ้าง โอเค โอเค นี่ครับได้ไม่เกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอเค30นกเกินได้ เป็นไหนวะนายอยากรู้ป่ะ โอ้แอบไกลอยู่เหมือนกัน โอเค ตอนนี้แอบไกล จอดนิ่งเลยก็หาแต่ไฟแดง มันก็ไหลอีกโอเคไปต่อได้ ตรงไปเลยไหมอยากลองเสี่ยงว่าแบบ ตรงไปด้วยจะเป็นไง โอเครถมันก็กระตักสภาพออกตัว คันพอดีเท่าไหร่ตรงนี้แหละ เรื่องมันดีหมด เสียไฟแดงกูลืม ไม่เห็นไฟไฟก็นำดับ เพราะว่าไม่มีไฟ เขียวไฟเขียว ไฟแดงไม่ทัน เชื่อไม่ทัน ไฟแดงตรงนี้เยอะชิบหายเลย โอเคบนท่อรอ โอเคไฟแดงและ นี่ชนปั๊มน้ำปิวเลย หัวปั๊มน้ำ โอเคเลี้ยวซ้าย โอเครอหน่อย โอเคไปต่อได้ กระตุกกระตักกระตุกกระตัก คือแชร์ของรถคันนี้เว้ย ตุกกระตักกระตุกกระตัก โอเค รถไหล โอเคไปต่อได้ ไปสัว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมจะกินเลน โอเค เติมน้ำไปนิดนึง40แล้วกันประมาณนี้แหละ โอเคอยู่ โอเคหันขวาไม่ได้ โอเค หันขวาไม่ได้จริงๆ โอเค ผมกำลังกลับมาก่อนแป๊บนึง โอเคไปต่อได้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซิกแซกเพื่อ เข้าใจว่าเป็นด่านสอบแต่บางทีมันก็จะไม่ยากเกินไปอ่ะ ยากเกินเหตุแบบไม่จำเป็นเลยอ่ะ โอเคเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเคเป็นได้อยู่ต่อไปต่อได้เลย โอเคเรียบร้อย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีถูกแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย แค่นั้นจบแล้ว โอเคดึงเบรก โอเคไปต่อได้ เช็คกินเลน กินเลน2ครั้ง โอเคดึงเบรก พลาดเดี๋ยวผมก็ตัดออกเอาจริง ผมจะตัดข้ามไงเอาประเด็นอะ ผมพลาดอะ โอเคเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง เดี๋ยวไปครับเมื่อกี้ โอเค คือไฟแดง แล้วใส่อีกทีหนึ่ง โอเคเลี้ยวขวา โอ้ไฟมันเยอะจริงเลย ทางมันกับซ้อนชิบหาย ผมว่าพัก in reverse นะตานะดูทรงแล้ว เอาเข้าตรงไหน เข้าตรงนี้ได้เลยไม่น่าได้นะ โอเค งั้นเข้า ตรงข้างตรงนู้น โอเค ต่อเองครับพี่ โอเค in reverse กลับรถก่อน กลับอย่างนี้ ก็หมุนพวงมาลัยสุด มันตรงซองแค่นั้นแหละ โอเค พวงมาลัยตรง ได้แล้วรอบเดียวผ่าน โอเคนะครับชมสำหรับวันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับเกม Driving School 2017 นะครับแล้วพบกันอีกทีนะสำหรับเกมนี้ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ